สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนจากประเทศตุรกีมาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนั่นก็คือปืนฮัสซันนะครับจากถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยในลำเพลิงนะครับไม่มีกระสุนปืนปลอดภัยปืนกระบอกนี้เป็นปืนสวัสดิการนะครับสมัยที่ผมเนี่ยรับปืนมาใหม่ๆคะแนนเนี่ยอยู่ที่ 19K โดยประมาณนะครับก็ถือว่าเป็นปืนที่ประหยัดพอสมควรนะกะโหลกนะครับทำมาจากอลลอยลำกล้องเหล็กนะครับความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 นิ้วหลอดกระสุนบรรจุได้ 5 นัด บวก1ลำเพลิงก็เป็น 6 นะครับปืนรุ่นนี้โมเดลนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ค่อยออกมายิงเพราะว่ามันคือปืนลูกซองกระบอกแรกที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าการยิงปืนลูกซองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหน้าจะเป็นแบบ fiber optic สีแดงนะครับก็ถือว่าเล็งได้ง่าย ส่วนหลังก็จะไม่มีนะครับใช้การติด dot ติดกล้องเล็งได้ ระบบการทำงานก็เป็นแบบ pump action นะครับบรรจุเข้าไปในหลอดแล้วก็สาวนะครับขึ้นลำปิดยิงนะครับยิงที่สาวที่ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็จะมีปุ่ม safe มาให้ ผ่าจากซ้ายไปขวาเข้า safe ขวามาซ้ายปลด safe นะครับ ในเรื่องของการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับปกติทั่วไปของปืนปั๊ม บริเวณของลำกล้อง ข้างในก็จะไม่สามารถใส่โช้คได้นะครับ ไม่สามารถใส่โช้คได้เดี๋ยวจะนำตัวปืนกระบอกนี้ไปทดสอบนะครับเรื่องของการทำงานของตัวปืนว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปนะครับจะทดสอบตัวปืนลูกซองนะครับตัวนี้นะ HATSAN ESCORT AIMGUARD นะครับจำนวน 5 นัด นะผมจะยิงไปที่เป้าเนี่ยระยะประมาณสัก นู่นนะครับ20 เมตรโดยประมาณ ลูกที่ใช้จะเป็นลูกโอบัก 9 เม็ดนะครับ ลองดู บรรจุไปในรังเพลิง 1นะครับผมเข้า safe ไว้นะครับเพื่อความปลอดภัย เข้า safe นะครับจากนั้นก็บรรจุในหลอด 2 3 4 และ 5 นัด ปลด safe ลองดูนะครับจำนวน 5 นัด เล็งจี้ไปที่ ตรงกึ่งกลางนะครับตัวคน ยิงจบ ปืนปลอดภัย เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนนะครับที่ยิงไปเมื่อครู่นี้ ต้องขออภัยเรื่องของเสียงนะครับเนื่องจากว่าไมค์เนี่ยมันหลุดออกไปผมก็ไม่ทราบว่ามันหลุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเป้ากันนะครับ ก็จะเห็นว่ากระจายอยู่ทั่วเป้าเลย นะแบบนี้ก็สบายๆนะครับในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัว ปืนปลอดภัยนะครับ ต่อไปใจพี่แบทนะครับทดสอบตัวปืน HATSAN ESCORT AIMGUARD จำนวน3นัด ลูกโอบัก ลองดูนะครับ ระยะประมาณสัก15 เมตร ผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิง จบ ปืนปลอดภัย นู่นนะครับเป้า ดูไกลๆก็ไม่ต้องสืบครับพูดเลยนะฮะอย่างที่มองอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ มาชุดสุดท้ายนะครับ ลองดูเรื่องของ ระบบการทำงาน 2 3 4 แล้วก็ 5ลองนะครับ ประทับขวา พร้อมนะครับ ปืนปลอดภัย นะเรียบร้อย ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะถามฟิลพี่แบทดีกว่าฮะเป็นไงบ้างตอนยิง
อือหือเรียกว่าอื้อหือเลยครับ
อือหือเลย
ครับ
คือลูกซองอะเนอะแล้วยิ่งเป็นปั๊มด้วยนะครับโอ้โหหนักๆเลย
หนักสาหัส
ใช่ครับพอสมควร
ถ้าคนไม่เคยนี่ก็ไม่มีเจ็บ
ปีเจ็บเหมือนกันนะมันก็จะออกแรงคือเขาเรียกว่า recoil มันจะพอสมควรเนาะ
ใช่
กระแทกมันที่ไหล่เราเต็มๆเลย นะแต่ก็ถือว่าการทำงานราบรื่นดี
รับรื่นดีครับ
นะครับปืนจากตุรกีนะครับกระบอกนี้นะแล้วก็คะแนนตัวปืนก็ไม่แรงมาก
ดีไม่แพ้ใคร
ใช่ครับผมจับมาเนี่ยประมาณสักน่าจะ
อืม
6-7 ปีแล้ว กระบอกนี้อยู่ที่ 19K
อืมน่าใช้ครับ
19K ถือว่าไม่แพงนะครับโอเคนะครับก็ถือว่านานๆออกมายิงทีนึงนะครับกระบอกนี้ โอเคนะครับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ